กิจกรรมภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่1ทบทวนเรื่องสระอ วันนี้ครูแมงปอก็มีนิทานมาให้เด็กๆชมกันค่ะ ไปชมกันเลย
ฟังนิทานเรื่อง สิงโตกับรอยเท้ากันนะครับ สิงโตกับรอยเท้า สิงโตชราตัวหนึ่งไม่มีแรงที่จะออกไปหาอาหาร มันจึงคิดหาวิธีจะจับสัตว์อื่นกิน โดยแกล้งทำเป็นป่วย นอนอยู่ในถ้ำ เมื่อมีสัตว์มาเยี่ยมมันก็จะจับกินเป็นอาหาร สุนัขป่าตัวหนึ่งเดินผ่านหน้าถ้ำ ได้ยินเสียงสิงโตร้องครวญคราง มันจึงหยุดอยู่หน้าถ้ำ มันสังเกตรอยเท้าของสัตว์หลายชนิด เดินเข้าไปในถ้ำ แต่ไม่มีรอยเท้าที่เดินกลับออกมาเลย หมาป่ารู้ได้ทันทีว่าสัตว์ที่เข้าไปในถ้ำต้องถูกสิงโตจับกิน มันจึงรีบเดินหนีไป
นักเรียนมาตอบคำถามจากนิทานเรื่องสิงโตกับรอยเท้ากันนะครับ ข้อ 1 เรื่องสิงโตกับรอยเท้ามีสัตว์อะไรบ้าง คำตอบคือ สิงโตกับสุนัขป่านะครับ ข้อ 2 สัตว์ตัวใดช่างสังเกตและฉลาดรอบคอบ คำตอบคือ สุนัขป่านะครับ ข้อ 3 สุนัขป่ามีลักษณะนิสัยอย่างไร คำตอบคือ ฉลาด ช่างสังเกต และรอบคอบนะครับ ข้อ 4 มีรอยเท้าสัตว์เดินเข้าไป แต่ไม่มีรอยเท้าเดินออกมาเลย ข้อความนี้หมายความว่าอย่างไร คำตอบคือ สัตว์ที่เข้าไปในถ้ำทุกตัวตายหมดนะครับ นักเรียนสังเกตคำสระอจากนิทานที่ได้ฟังกันนะครับ ว่ามีคำใดบ้างที่ผสมสระอคำสระอที่พบจากนิทานนะครับ ได้แก่ ออก นอน ร้อง รอย ของ ต้องนะครับ
นิทานจบแล้วเด็กๆอย่าลืมหมั่นทบทวนกันนะคะ และขอขอบคุณสื่อนิทานจากสำนักพิมพ์พวค่ะ บ๊ายบายค่ะ